สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็จะมาแกงส้มหน่อไม้ดองนะคะ จะเป็นแกงส้มใส่อ่าเนี่ยค่ะปลาย่างก็บ้านเฮาเอิ้นหยังปลากดย่างที่สองโตนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงค่ะอันอ่าผู้ขาใส่พริกแกงใต้นะคะ เป็นแกงส้มใต้ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังค่ะก็มีแค่นี้ค่ะ ใบมะกรูดผักอีตู่นะคะ น้ำเปล่าสองถ้วยเนี่ยค่ะกะทิถ้วยหนึ่งนะคะ เป็นกะทิสำเร็จ เป็นอ่ายี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ที่นี่เราก็เริ่มอ่ามาแกงแล้วนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะสองถ้วย โอ้ย มันร้อนนะคะ ก็จะตื่นเนี่ยจักหน่อย อืม ปกติอ่าผู้ขาก็จะใส่น้ำก่อนแล้วค่อยเปิดแก๊ส อันนี้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมรับ ฟังรับดูนะคะ ก็เลยต้อง เปิดแก๊สก่อนแล้วก็ค่อยเทน้ำนะคะ น้ำเปล่าสองถ้วยค่ะ กะทิสำเร็จรูปถ้วยหนึ่งนะคะ เทลงไปค่ะ เทเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟ เร่งไฟอ่ากลางให้เดือดนะคะ ระหว่างนั้นเราก็ปิดฝาให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ว่าแล้วผู้ขาก็ลืมเครื่องปรุงไปสองชนิดค่ะ ก็คือจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลานะคะ จะปรุงรสด้วยเท่านี้จริงๆค่ะ ความหวานความเค็มแล้วแต่คนมักคนชอบนะคะ ก็จะเป็นแกงส้มแบบสูตรผสมผสานนะคะ ก็คือแกงส้ม หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเป็นสูตรอีสาน อ่า แล้วก็พริกแกงส้มเป็นพริกแกงส้มภาคใต้นะคะ ส่วนปลาย่างปลากดนี่ก็น่าจะเป็นของภาคกลางนะคะ ว่าง่ายๆก็คือฟิวชั่นค่ะ ฟิวชั่น พอเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงส้มลงไปนะคะ มันก็เทยากนะคะ ต้องเอามาตักค่อยใส่ค่ะ ใส่ลงไป คนให้เครื่องแกงเข้ากับน้ำแกงก่อนค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เป็นหยังถึงเรียกว่าอาหารฟิวชั่นนะคะ เพราะว่าผู้ขา คิดหยังอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลยค่ะ ก็คือพยายามเฮ็ดให้มันออกมารสแซ่บที่สุดนะคะ ก็รอเดือดอีกทีนะคะ เราก็จะใส่ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ปลาย่างลงไป ซึ่งเราได้แกะอ่าก้างออกแล้วค่ะ เอาแต่เนื้อกับหัวมันเนาะค่ะ ห้ามคนนะคะ แค่กดลงไปให้จมน้ำซื่อๆค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเฮาเทหมดนี้เลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เคี่ยวต่อสักพักค่อยคนนะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ คนได้แล้วค่ะ คนเสร็จที่นี่เราก็ต้องชิมรสนะคะ อืม ส้มกำลังดีค่ะ ขาดเค็มกับหวานต้องเพิ่มอีกจักนิดนึง พอเราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ จะมีรสเค็ม หวาน ส้ม หรือส้มหวานเค็มแล้วแต่ท่านผู้ชมมักนะคะ เราก็จะใส่ ผักอีตู่นะคะ ลงไป ผักอีตู่นี่ก็คือปลูกเองสวนหลังบ้านนะคะ สวยๆใส่ลงไปค่ะ อืม เราก็กดลงไปแค่นั้นค่ะบ่ต้องไปคนค่ะ กดลงไปเสร็จแล้วก็ ปิดฝาหม้อแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ที่นี่เราก็พร้อมจะแซ่บแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ แค่นี้ก็เลิศเลอ perfect สำหรับอาหารบ้านนอกเฮาล่ะค่ะ ชิมค่ะชิม อร่อยค่ะ ส้มมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหวานแล้วก็เค็มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ กดทุกอย่างให้ด้วยค่ะ Thank you ค่ะ